ผ่านร้อนผ่านหนาวในแวดวงบันเทิงภายใต้รั้วช่อง เจ็ด เอช ดี มานานถึง สิบเอ็ด ปี ต้องบอกเลยครับว่าที่ผ่านมานางเอกคนเก่ง นาวทิสานาฏสอนศึกก็แจ้งเกิดสมกับเป็นนางเอกแถวหน้าของวิกหมอชิดอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ที่เธอปรากฏหน้าจอช่อง เจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับบทดาหวันในละครเรื่องหอบรักมาห่มป่าที่ได้ขวัญอุสามณีไวทยานนท์มาเป็นนางเอกนาวในฐานะนางรองของเรื่องก็เป็นที่น่าสนใจและจับตามองของผู้ชมของการปรากฏตัวครั้งแรกในละครครับก่อนที่สองปีถัดมา นาวจะได้ขึ้นเป็นนางเอกคลื่นลูกใหม่ของช่องประกบคู่กับนิววงศกรในผลงานเรื่องเสือสั่งฟ้าสองพยัคฆ์พยองหลังจากนั้นความเป็นนางเอกของเธอคนนี้ก็ได้เฉิดฉายมาอย่างต่อเนื่องกับหลากหลายผลงานไม่ว่าจะเป็นคมพยาบาทอตีตาสายโลหิตนางร้ายและหัวใจลูกผู้ชายเป็นต้นครับถึงแม้ว่าการเป็นนางเอกของนาวจะต้องขับเคี่ยวแข่งขันกับนางเอกร่วมช่องรุ่นราวคราวเดียวกันที่มีอยู่มากมายรวมไปถึงนักแสดงต่างช่องที่ต้องบอกว่าฮอตกันหลายคนแต่ความสามารถของนาวก็ไม่เป็นสองรองใครครับทุกบทบาทตัวละครที่วิ่งเข้ามาหานางเอกคนนี้เธอสามารถตีบทแตกและทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะกับบทดราม่าสุดเข้มข้นจนทำให้นาวได้ชื่อว่าเป็นนางเอกน้ำตาสั่งได้ไปอีกคนของช่อง เจ็ด เอช ดี ครับโดยเฉพาะกับผลงานล่าสุดแม่เบี้ยซึ่งบอกเลยว่าละครเรื่องนี้ถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่ได้พิสูจน์ฝีมือของนาวอย่างเห็นได้ชัดความดราม่าที่ถ่ายทอดออกมานั้นเรียกได้ว่านางเอกน้ำตาสั่งได้ตีบทแตกกระจุยครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าฉากกับพระเอกอย่างเอสกันตพงศ์บำรุงรักหรือเล่นคู่กับ ซี จี งูเห่าอย่างคุณนาวก็สามารถสื่ออารมณ์ออกมาจนทำให้ผู้ชมอินไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทางหน้าจอทีวีที่หลักไปกว่านั้นก็คือกระแสโลกออนไลน์ที่เรียกว่าทัวร์ลงที่เธอไปเต็มๆครับเพราะบทเมขลาที่มีใจให้กับชนะชนมันขัดต่อศีลธรรมอันดีเป็นการพลีกายพลีใจให้กับผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วทั้งรู้ว่าผิดแต่ก็ไม่อาจฝืนใจห้ามได้การถ่ายทอดอารมณ์ทำให้ชนะใจผู้ชมจึงเกิดความเชื่อที่ว่านาวคือตัวละครเมขลาจริงๆครับต้องยอมรับเลยว่าละครเรื่องแม่เบี้ยนางเอกสาวคนนี้มีส่วนสำคัญในการผลักดันให้ละครประสบความสำเร็จอย่างสูงเพราะเธอคนนี้ต้องแบกเรื่องราวเอาไว้ไม่ต่ำกว่าครึ่งเรื่องทั้งเรื่องราวความรักที่ผิดศีลธรรมการทะเลาะกับฝ่ายไหมแก้วภรรยาของชนะชนไปจนถึงการเข้ามาพัวพันของพจน์ที่สร้างความวุ่นวายในชีวิตของเธอครับทุกปัญหาที่เข้ามาดูเหมือนว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ผู้หญิงคนนี้จะแบกรับเอาไว้ได้การมาถ่ายทอดตัวละครตรงนี้ นาวจึงต้องอาศัยความสามารถทางการแสดงเข้ามาช่วยอย่างเต็มที่จนพิสูจน์ให้เห็นว่า สิบเอ็ด ปีที่อยู่ในวงการบันเทิงเธอเก่งขนาดไหนครับหากจะบอกว่าปีนี้ถือเป็นปีทองของนาวก็คงไม่แปลกเพราะเชื่อว่าทุกคนคงยอมรับเรื่องของผลงานและฝีมือการแสดงจากละครเรื่องแม่เบี้ยนี้เป็นอย่างดีก่อนที่จะส่งไม้ต่อมอบความสนุกไปถึงผลงานเรื่องสร้อยนาคีอีกหนึ่งผลงานละครฟอร์มยักษ์แนวพีเรียดที่หลายคนรอคอยครับถึงแม้ว่าช่อง เจ็ด เอช ดี จะมีนางเอกมากฝีมือหลายคนแต่นาวก็ถือเป็นหนึ่งในนักแสดงวิกหมอชิตที่มีความสามารถรอบด้านและยังเป็นที่ยอมรับซึ่งไม่ได้มีแค่บรรดาผู้ชมเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงเพื่อนนักแสดงก็ต้องยอมรับในเรื่องของฝีมือของนางเอกคนนี้ครับ